ดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อุบลราชธานีครับ กำลังสวยเลยครับพี่น้อง ที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นี่คือสายน้ำแห่งอีสานใต้ ที่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำชีที่อำเภอเมืองอุบล ก่อนที่จะเป็นแม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือฝั่งทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งทิศตะวันออกของอุบลราชธานี และเป็นสายน้ำที่แม่น้ำมูลจะไหลไปบรรจบที่แม่น้ำโขงที่ฝั่งตะวันออกสุดของประเทศไทย พิกัดอยู่ 105 องศาตะวันออก มหายศพาเที่ยว พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศสวยๆ ตอนเช้าๆ ริมฝั่งแม่น้ำมูล พระอาทิตย์นะครับกำลังขึ้นนะครับ ขึ้นมา สวยงามครับ ยังบ่ทันมีแสงประกาย แสงแบบอ่อนๆ ล่ะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ในห้วงเวลา 6 โมง 20 6 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับพี่น้องนี่ กำลังเช้า กำลังเช้า ทางกรมเจ้าท่า ทางหน่วยงานภาครัฐก็พยายามปรับหน้าดิน ปรับที่ดินนะครับ พยายามปรับให้สวยงามล่ะครับพี่น้อง ได้ชมบรรยากาศสวยๆ ริมฝั่งแม่น้ำมูล กับพระอาทิตย์ สวยงามนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้น ที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ ให้กำลังใจในการนำเสนอสาระบันเทิง กับพี่กับน้อง ขอบคุณทุกไลค์ ทุกเลิฟ ขอบคุณ FC ที่ให้เกียรติ ในการเข้ามาติดตามมารับชมนะครับ สาระต่างๆ คลิปต่างๆ ของมหายศพาเที่ยว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับ คลิปหน้าพ้อกับมหายศได้ใหม่ครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ